เอาตรงนั้นให้ลงก่อนนี่แหละ
โอ้ยโดนตาโดนตาสุดยอด
ได้แล้วได้แล้ว
ความเมตตากรุณาพลิกพลิก
เออ
เอายังรองเอาก็ได้มันบ่ถึงเอายังรองเอา
ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก็ภารกิจ 90% แล้วนะครับ ยังแต่ใส่หลังคา แล้วก็เดินระบบไฟแล้วก็ระบบน้ำนะครับ เป็นการต่อถัง นะครับ ประปานะครับให้ที่นา1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน นะครับเดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะครับ ว่าในโอกาสต่อไป ที่นาแปลงเล็กนี้ก็จะมีน้ำใช้ตลอดนะครับ ซึ่ง ภารกิจต่อไปเราก็จะทำการเจาะน้ำบาดาล ขนาด6 นิ้วนะครับแต่ก็คงจะ เอาไว้เดือนต่อไปนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ อยู่ในช่วง ฤดูฝนตกนะครับแต่ก็ยังแล้งอยู่ เพราะว่าหาว่าเจาะช่วงนี้กลัวน้ำมัน เดินจะตื้นหน่อยนะครับ ก็เลยอยากจะเจาะช่วงแล้งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับดูได้นะครับ ข้าวของเรานะครับ ที่อื่นเหี่ยวเฉาหมดแล้วแต่อยู่นี่สวย นะครับซึ่งเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้ง10 ตันนะครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องขึ้นอยู่ดูแทงน้ำนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สูงประมาณ6 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นดูนะครับ นี่แหละครับแทงน้ำของเรานะครับ ก็ คงจะ 2-3 วันนะครับได้ใช้ เราจะเอาน้ำมาจากสระหน่อยสระก่อนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ที่นาของเรานะครับแล้วก็คันนาทองคำ นะครับเราจะปลูกถั่ว และปลูกผัก ปลูกมะเขือ นะครับพี่น้องดูข้าวนะครับ สวยงามมากนะครับตอนนี้ผม ขึ้นอยู่ในที่สูงนะครับในแท้ง ประปานะครับ อันนั้นก็รถเครนเพิ่งยกแท้งประปาเสร็จตะกี้นะครับ ไปเคลียร์ท่อ นี่แหละครับสวยงามมากนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มาดูข้าวชาวบ้านนะครับ นี่แหละครับ ข้าวชาวบ้าน แล้วก็มาดูข้าวที่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับมันต่างกัน กำลังแตกกอนะครับพี่น้อง แล้วก็รอน้ำฝน ฝนมาวันนั้นนะครับก็แห้งหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คงจะเดือน สิ้นเดือนนี้นะครับจะได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หากว่าฝนไม่มานะครับ จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ชั่วคราวก่อนนะครับ ถนนก็เป็นโมเดลของสุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ นะครับ ตรงจุดที่รถเครนอยู่เราจะ ยกคอกวัวนะครับพี่น้อง แล้วก็จะสร้างเรือนกาแฟเล็กๆนะครับ ริม สระน้ำที่เราขุดใหม่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่นา ก็คลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมาดูแท้งน้ำ ใหม่ ในที่นา1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับ นี่แหละครับดูได้นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศค่ำๆแล้วนะครับ ทางประปาอยู่โน้นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ให้พี่น้องดูแท้งน้ำก่อนนะครับ ในที่นา1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตัน นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ